นลาล่านะคะ วันนี้ลาล่าจะบอกว่าลาล่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเพิ่งมี property นะคะเป็น triplex นะคะ 3 unit นะคะ on the market นะคะ ได้แค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ property อยู่ใน good location มาก ๆ นะคะ ในเมือง Pasadena แล้วก็ไม่ค่อยมี property ที่ขายใน area นี้นะคะ คือหายากมากๆนะคะ property หลังนี้นะคะจะเหมาะมากสำหรับ คนที่อยากอยู่อาศัยเอง 1 unit แล้วก็ปล่อยเช่านะคะ หรือเป็น investment property นะคะ ตอนนี้นะคะ property มี 2 unit ที่มีคนมีtenants อยู่นะคะ แล้วก็จ่ายราคาดีด้วยนะคะ จะมี 1 หลังที่ vacant นะคะ ซึ่งเดี๋ยวลาล่าจะพาเข้าไปดูพาไปเดินข้างใน เนื่องจากว่าต้องขออภัยที่ต้องแบบว่ามา บันทึกในรถ เนื่องจากว่าลาล่าเกรงใจtenants อะค่ะ คือtenants น่าจะอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ เลยไม่กล้าเสียงดังข้างนอกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลาล่าจะบันทึกให้ดูรอบๆด้วยนะคะ แล้วก็จะพาเข้าไปใน unit ที่ว่างอยู่นะคะ ซึ่งเป็น unit ด้านล่างนะคะ two bed one bath นะคะ แล้วก็ unit upstairs นะคะ ก็จะเป็น two bed one bath แล้วก็อีก building หนึ่งนะคะ ก็คือเป็น one bed one bath โอเคค่ะ ก็property หลังนี้คืออย่างที่ลาล่าบอกคือ good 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 location มาก ๆ นะคะ แล้วก็ ลาล่าคิดว่าต้องไปเร็วมาก ๆ ดังนั้นถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวลาล่าพาเข้าไปดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามา คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ตรงนั้นนะคะที่เห็นก็คือเป็นถนนโคโลราโดนะคะ ถ้าเราวิ่งไปประมาณ 10 นาทีก็จะถึง Cheesecake Factory นะคะใน downtown Pasadena นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น property นะคะที่ เป็น triplex นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจะมี 2 unit นะคะ ก็คือ unit 1 2 3 นะคะ 3 unit แต่ว่า 2 หลังนะคะ หลังนี้ก็คือชั้นล่างอะค่ะ ก็จะ เขาเรียกว่า unit ด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ก็คือจะว่าง vacant อยู่นะคะ แต่ว่าอีก 2 unit เนี่ยก็คือมีคนอาศัยอยู่ ซึ่งลาล่าก็จะไม่ส่งเสียงดังมากนักนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวลาล่าเปิดโดยใช้ Supra นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ลาล่าอยู่ข้างใน property แล้วนะคะunit building นี้นะคะ ก็คือจะมี 2 unit นะคะ separate address นะคะ ซึ่ง ทั้ง 3 unit นะคะ 3 ห้องเนี่ยก็คือได้มีการ renovate หลายอย่างมาก ๆ คือเรียกว่า เยอะมากค่ะ คือลาล่าจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ อย่างAC เนี่ยค่ะ แอร์ก็คือเป็นแอร์ใหม่นะคะ ทาสีใหม่นะคะ แล้วก็ มีการอัปเดต roof นะคะ คือหลายอย่างหลายอย่างมาก ๆ เลย ก็คือเรียกว่าพร้อมขายนะคะ แล้วก็ ready to move in หลังนี้นะคะเป็น two bed one bath นะคะลาล่าโชว์ให้ดูนะคะ คือสภาพดีมาก ๆ เลยอะค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องที่2นะคะ ลาล่าชอบที่แบบว่า หน้าต่างบานใหญ่นะคะ แล้วก็หน้าต่างเนี่ยก็คือเป็นหน้าต่างใหม่นะคะทำใหม่เป็น dual pane window นะคะ ก็คือเก็บเสียงนะคะ คือเข้ามาเนี่ยบ้าน ในห้องนี้ค่ะใน unit นี้คือเงียบมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่เขามีการ เปลี่ยนหรือ renovate เฉพาะหลังนี้นะคะ คือมีการ renovate ทุก unit นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำ นะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำนะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ มี ห้องเก็บของ ใหญ่มากนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นห้องครัว นะคะ เป็นห้องครัว ใหญ่มากเช่นกันนะคะ ไซส์ใหญ่ นะคะ มี stove ให้นะคะ ไมโครเวฟนะคะ เราต้องซื้อ refrigerator เองนะคะ แล้วก็ unfurnished นะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะออกไปข้างนอกด้านข้างได้ด้วยนะคะ โอเคมากเลยอะ privacy มาก ๆ คือเงียบนะคะ location เนี้ยเป็น location ที่ลาล่าคุ้นเคยเพราะว่า เป็นใกล้ไม่ไกลมากจากออฟฟิศแล้วก็เป็น area ที่เรามีการ ซื้อขายค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น area ที่ดีนะคะ เป็น area ที่แบบ คนถามหาในเวลาที่แบบว่าต้องการอยู่อาศัยอะค่ะ area นี้เป็น area ที่คนอยากหาเช่ามากๆ แล้วก็หายากใน area นี้นะคะ zip code นี้บอกเลย ถือว่าเป็นหนึ่ง property ที่น่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็มีผู้เช่าอยู่ถึง2หลังนะคะ2หลัง ซึ่งทั้ง 3 หลังทั้ง 3 unit เนี่ยได้มีการ renovate นะคะ เรียกว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ การ
แล้วก็ที่สำคัญคือ tenant จ่ายราคาดีด้วยนะคะ good tenants นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเดินตรงนี้ค่ะ เป็น area ที่ด้านซ้าย พูดตรงๆคือเดินไปได้นะคะ ไม่ไกลมากคือ หรืออาจจะแค่ประมาณ 2 นาทีขับรถไปนะคะ จะเป็น Vons Supermarket นะคะ ถ้าใครคุ้นเคยarea Pasadena Colorado นะคะ ก็จะคุ้นเคยเซียร่ามาเดค่ะ ก็จะคุ้นเคย area นี้เป็นอย่างดีนะคะ เดินไปก็จะเป็นTaco Bell นะคะ แล้วก็ร้านอาหารเยอะมากบริเวณนี้คือแล้วใกล้กับ PCC นะคะ ประมาณสักขับประมาณสัก3นาทีก็ถึง PCC คือใกล้มากๆนะคะ เป็น area ที่เหมาะมากสำหรับคนที่สนใจ invest นะคะ ในเรื่องของ rental property นะคะ แล้วก็อะไรอีกเพิ่มเติมแล้วที่ลาล่าชอบก็คือปุ๊บโอเคที่ลาล่าชอบก็คือเป็น 3 address นะคะ แล้วก็ separate gas แล้วก็ separate electric นะคะ ซึ่งอันเนี้ยหายากมากๆ แล้วก็ parking นะคะ เดี๋ยวนะ parking เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นทั้งหมด 3 parking นะคะ garage 3 parking นะคะ แล้วก็ในdriveway เนี่ยสามารถที่จะจอดรถได้เพิ่มอีกด้วยนะคะ แล้วก็ street parking เนี่ย คือตรงนี้เป็น area ที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าไม่ busy นะคะ ถนนที่ของ property หลังนี้ไม่ busy นะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็น good location มาก ๆ นะคะ ราคาก็ตั้งราคาเรียกว่า good price ด้วยนะคะที่ $1,250,000 นะคะ เรียกว่าเป็นราคาที่ดีมาก ๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อลาล่ามาด่วนมาก ๆ เลย เพราะว่า property หลังนี้เป็น good property นะคะ เหมาะมากสำหรับอาศัยเองและปล่อยเช่า คือตอนนี้มัน vacant 1 unit ไง two bed one bath ซึ่ง perfect มาก ๆสำหรับ couple นะคะ แล้วก็หรือแบบ small family นะคะ แล้วก็ปล่อยเช่าอยู่สองหลังหรือเป็น investment property เพื่อปล่อยเช่าเราก็จะได้ rental income ส่วนในแง่ของลาล่าไม่แน่ใจว่า property หลังนี้จะมี open house public open house หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อลาล่ามาที่ 323 540 3271 แล้วเดี๋ยวลาล่าให้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ take care the whole process แล้วก็พามาดูบ้านนะคะ โอเคค่ะ แล้วยังไงเราเจอกัน next open house นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน